วันนี้เราจะมารีวิวการ์ดแลนซึ่งเป็นการ์ดแลนชนิด OEM ตัวมันเนี่ยใช้ชิป Intel i226-V ตัวนี้เนี่ยรองรับความเร็วได้สูงสุดเนี่ย 2,500 เมกะบิต per second หรือ 2.5 กิกนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นพอร์ต RJ45 เนาะมันก็จะมีฟีเจอร์ลักษณะที่เป็น Auto Negotiation ก็คือสามารถรองรับความเร็วขึ้นอยู่กับสวิตช์ที่เราไปเชื่อมต่อ นั่นหมายถึงไม่ว่าจะสวิตช์ตัวนั้นจะเป็น 101 กิกหรือว่า 2.5 กิกก็สามารถที่ทำงานได้ ตัวมันเนี่ยราคาค่อนข้างถูกมากทีเดียว เพราะราคาอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็สามารถที่จะรองรับ OS หลาย ๆ ตัวได้ตั้งแต่ Windows 10 11 Mac OS แล้วก็พวก Hypervisor ก็รองรับด้วยเช่นกัน อย่างเช่น VMware เนี่ยรองรับได้ถึง VMware 9.0 เลยทีเดียว ซึ่งใหม่มาก ตัวสล็อตเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น PCIe X1 เนาะใช้สล็อตตัวเล็กแค่นั้นเอง แล้วก็สามารถที่จะใส่แบบ low profile ได้ด้วย เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่คุ้มมาก ๆ เลย
ทำการติดตั้งอุปกรณ์การ์ดแลนเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของคุณ อุปกรณ์จะขึ้นไฟสถานะเป็นการเริ่มต้นใช้งานได้ ขั้นตอนแรกให้ทำการติดตั้งไดรเวอร์ ทำการทดสอบไดรเวอร์ว่าใช้งานได้ไหม
การทดสอบไดรเวอร์สามารถทำตามวิดีโอนี้ได้เลย ถ้าหากแสดงผลเหมือนกัน ถือว่าใช้งานได้ครับ